สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่ผมครับตู่ครับวิโรจน์ ธัญญากับ showroom onair ครับ เราอยู่กับ MG VS ครับ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผมก็มาที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์ครับ เรามาลองในเรื่องของ performance ครับ ตัวนี้ MG วางตำแหน่งเขาไว้ว่าเป็น Sport เอส ยู วี หรือว่า Sport Crossover นะครับ ในกลุ่ม B segment นะครับ ต้องบอกว่าตัวเนี้ย ขุมกำลังเขา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สองร้อย นิวตันเมตรครับ และเขาเคลมไว้ก็คือไม่ได้เคลมเป็นทางการนะฮะเขาก็มีตัวเลขในการบรรยายว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาอยู่ประมาณ แปด วิกว่าๆ ซึ่งในจำนวน แปด วิกว่าๆเนี่ยถ้าเรามาเอา บี เอส ยู วี มาเรียงกันเนี่ยตัวนี้อยู่ในอันดับต้นๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลองในเรื่องของความแรงของเขาว่าเขาแรงแค่ไหน ส่วนอัตราสิ้นเปลืองหลายคนถามถึงนะครับ ตัวนี้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนยังไง เดี๋ยวเราลองขับแล้วเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้อยากให้ดูรอบๆก่อนฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถ MG ที่เป็นไฮบริดนะฮะ ที่เป็นไฮบริดไม่ใช่ปลั๊กอินนะฮะ เป็นคันแรกของค่ายนี้นะครับ รถ MG ตัว VS เนี่ยต้องบอกว่าพื้นฐานเนี่ยก็คือพัฒนามาจากตัว MG ZS ที่ขายดิบขายดีอยู่ในบ้านเรานะครับ เครื่องยนต์ใช้เครื่องยนต์เดียวกันฮะ คือเครื่องยนต์รหัส สิบห้า เอส สี่ ซี นะฮะ Double Overhead Camshaft สี่ สูบ สิบหก วาล์วครับ ตัวเนี้ยในตัวของเครื่องยนต์เนี่ยให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะฮะ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยให้กำลังอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้านะครับ ก็แรงบิดอยู่ที่ สองร้อย นิวตันเมตรนะครับ โดยตัวมอเตอร์ไฟฟ้าที่เมื่อทำงานผสานกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยเขาบอกว่าให้ แรงบิดขออภัยครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ ส่วนขนาดแบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่า ถือว่าลูกไม่เล็กนะ ถ้าเป็นรถไฮบริดเนี่ยต้องถือว่าให้มาพอสมควรเลยคือขนาด สองจุดหนึ่งสาม กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็มากับเกียร์ อี ซี วี ที นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ให้มานะครับ อ่ะผม หลายคนพอมองท้ายตรงนี้ก็บอกว่ามันเป็นกลิ่นอายของตัว ของตัว MG ZS ใช่ไหมก็พูดกันตามหลักนะฮะ ก็คือตั้งแต่เสา A ลงมาเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีกลิ่นอายของตัว ZS เพราะว่ามันเป็นการพัฒนาพื้นฐานบน ZS นะครับ อ่ะแต่เรามาดูด้านหน้ากันที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ค่อนข้างจะชัดเจนไม่ใช่เปลี่ยนแปลงก็คือเป็น new เป็นการดีไซน์แบบใหม่ๆของเขานะฮะ ซึ่งกระจังหน้าเนี่ยเราจะให้อารมณ์ที่เรียกว่ามันเป็นรถในสไตล์เหมือนรถไฟฟ้าเลยพูดง่ายๆนะฮะ ถ้าเราดูกระจังหน้าเขาเนี่ยนะครับ อืม เขาจะใช้คำว่า Electrify Matrix ครับ เราจะเห็นว่ามันเหมือนกับ จะไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ปิดใช่ไหมไม่มีช่องหรือว่าไม่มีกริลแต่จริงๆมันมีนะฮะมันมีช่องอยู่เพื่อระบายอากาศเพราะว่ามันใช้เครื่องยนต์นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นใหญ่เลยนะครับ แล้วก็จะมีคลิปสีฟ้าตัวนี้ฮะ บ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับ อ่าแล้วอันนี้มีกล้องนะฮะ อ่ากล้องหน้าก็อยู่ตรงนี้นะฮะ อ่านะครับ อ่า นะฮะก็จะดีไซน์ให้มันมีความรู้สึกว่ารถมันโฉบเฉี่ยวแล้วก็ล้ำสมัยนะครับ อันนี้ภายนอกผมพาดูคร่าวๆอีกจุดเด่นหนึ่งนอกจากกระจังหน้าที่เราเห็นก็คือในเรื่องของล้อล้อตัวที่เป็นล้ออัลลอยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาใส่มาด้วยคือฝาครอบล้อนะฮะตัวนี้คือฝาครอบล้อนะฮะถามว่าใส่มาเพื่ออะไรในแง่ของการอากาศพลศาสตร์ฮะไม่ให้อากาศมันวนนะฮะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของแอโรไดนามิกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วย ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามากับยาง Blue Earth นะฮะ Yokohama Blue Earth นะครับ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็ให้มา ไม่ใช่เป็นของราคาถูกพูดง่ายๆนะฮะอ่ะโดยรวมๆตรงนี้ถ้าเรามาดูด้านข้างตัวรถกับด้านท้ายมันก็คืออารมณ์ของตัว แซด เอส อะเนาะ นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูในห้องโดยสารนะฮะรวมไปถึงเดี๋ยวผมจะพาไปดูคุยกับทาง เอ็ม จี ว่าเฮ้ย มันมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับฟังก์ชันต่างๆในเรื่อง iSmart แล้วก็จอที่มันยาวกว่า สิบสอง นิ้ว สอง จอติดกันเข้าไปนั่งแล้วต้องบอกว่าอารมณ์มันเหมือนรถยุโรปดีๆที่เองเดี๋ยวตามเข้าไปดูครับ ครับเข้ามาดูภายในห้องโดยสารอย่างที่ผมบอกจอเขาเป็นจอขนาดใหญ่เลยอ่ะผมอยากให้กล้องลองเข้ามาดูใกล้ๆนะฮะ อ่าผมให้ดูก่อนอ่าอันนี้ผมสตาร์ทรถฮะ สิบสอง ต้องสิบบอกว่า ขนาดจอคือ สิบสองจุดสาม นิ้ว สองจอมาเรียงต่อกันนะฮะ นะครับอ่านะครับ อ่า อันนี้ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างมากในเรื่องของตัวจอตัวขนาดของจอแล้วก็ฟังก์ชันของ iSmart ใช้ได้หมดนะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็น Wireless Charge นะครับ อ่า เดี๋ยวผมคุยกับทางฝ่ายเทคนิคของ เอ็ม จี แล้วลง detail กันอีกทีว่ารายละเอียดพวกเนี้ยมันมีอะไรแบบไหนยังไงกันบ้าง
ถ้าอย่างเงี้ยในเวลานี้สมมติว่าพี่จะใช้หน้าจอก็สามารถที่จะใช้ได้สบายเลยฝั่งนี้ผมก็ดูไปขับไปเรื่อยๆนะครับ
กลับเข้ามาที่ home อ่าฮะฝั่งนี้ก็อยู่เหมือนเดิมอ่าฮะ
ก็สามารถเป็นเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็สำหรับผู้ขับขี่เอง
อ่าฮะ
เมื่อกี้น่าจะเคยใช้แล้วเนาะมันใกล้มากคือขับขี่มันมองแป๊บเดียวมันก็อ่านได้แล้ว
อ่าฮะ อ่าอ่าอ่ามันก็สะดวกขึ้น คราวนี้ผมถามถ้าถ้าเราใช้เป็น Android Auto
ครับ
หรือว่า Apple CarPlay แล้วใช้ Google Map มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้เหมือนกันได้
อ๋อมันจะไม่ขึ้นครับเพราะว่าอันนี้ต้องเฉพาะเอ่อแผนที่ใน iSmart ใช่ครับ
ไม่ขึ้นอ๋อ ต้องเฉพาะใน iSmart อ๋อแผนที่ใน iSmart
ใช่แผนที่ใน iSmart นะครับที่ได้ใช้ตัว
อ๋อ
เอ่อกล้องมองภาพรอบทิศทางกันครับ
อย่างอ่ะ
อย่างใช่ไหมครับ
อ่า
กล้องมองภาพรอบทิศทางสามารถที่จะกดจากปุ่มนี้ได้นะครับสามหกศูนย์นะครับ
อันนี้กล้องสามร้อยหกสิบอ่าฮะ อืมมีปุ่มสามหกศูนย์ตรงนี้เลยก็จะสะดวกโอ้ยกล้องชัดมาก
อ่าสามหกศูนย์ใช่ อ่าครับ แล้วก็เป็นเป็นแบบอ่า high definition นะครับ
อืม
ก็
ชัดจริง
อันเนี้ยอันนี้ก็ดีอันนี้ก็ขึ้นขึ้นขึ้นแรงดันลมด้วย
อ่าใช่
อ๋อโชว์เลย
ครับอันนี้แบบแล้วก็เดี๋ยวตามองศาล้อนะครับ
อ๋อล้อก็หมุนตามด้วยอ๋อแล้วขึ้นแรงดันลมให้เลยสี่ล้อ
ใช่ ครับ ก็สามารถตั้งค่าความเร็วได้คือปกติเมื่อก่อนเราจะประมาณสักอ่าสิบห้าโลต่อชั่วโมง
อืม
ตัด
เราก็จะ
อืม
ตัดเลย
ตัดอันนี้สามารถเลือกได้ยี่สิบห้า ห้าสิบห้า
อืม
นะครับ
อ๋อความเร็ว
และสามารถเลือกได้ว่าเราให้เขาทำงานอัตโนมัติยังไงอย่างเช่นว่าการออกตัวให้เขาแสดง
อืม อืม
เลยขึ้นมาเลยหรือว่าออกตัวนะครับอย่างเช่นว่าตอนนี้ผมเข้า
อ่าฮะ อ่า เอามาผมถือให้ผมถือให้มามา
ไม่เป็นไรนะเราเก็บ
อ่าฮะ
สมมติว่าผมตอนนี้ออกตัวนะครับ
ครับ
เขาจะโชว์แสดงขึ้นมาให้เห็น
อ่าเขาจะแสดงให้เห็นเลยอ่าฮะ
อ่าครับแล้วก็กล้องหน้านะครับ
อ๋อ
ก็ออกตัวได้นะครับ
อันนี้คือเราเซตได้หมดว่าจะให้เห็นตอนไหนเห็นกี่วิเห็นแค่ไหน
ใช่ครับว่าให้เขา อ่าความเร็ว
ความเร็วตั้งที่ความเร็วเท่าไหร่ถึงจะตัด
ความเร็วเท่าไหร่อ่าตั้งที่ความเร็วเท่าไหร่ แล้วก็ให้แสดงตอนช่วงไหนอย่างเช่นว่าอันนี้ก็คือตอนที่เราออกตัว
อืม ออกตัวครับคุณผู้ชมก็เห็นแล้วใช่ไหมฮะว่าตัวฟังก์ชันของ iSmart รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่มีมาให้เนี่ยเขาออกแบบมาค่อนข้างจะพิถีพิถันแล้วก็ให้รายละเอียดเดี๋ยวเราไปลองขับกันแล้วไปดู performance กันว่าไอ้เจ้าสองร้อยนิวตันเมตรนะครับกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าแล้วที่เขามีตัวเลขตะกี้เขาคุยไว้นะแปดวิกว่าๆเนี่ยศูนย์ถึงร้อยเนี่ยมันจริงเท็จแค่ไหนยังไงตามผมไปครับ ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะมาลองในเรื่องของ performance ที่ทาง เอ็ม จี เขาเคลมไว้นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้าสองร้อยนิวตันเมตร
อา ครับ
แล้วเขาก็ ต้องบอกว่าให้ตัวเลขอย่างไม่ไม่เป็นทางการมาว่าศูนย์ถึงร้อยประมาณแปดวิกว่าๆเดี๋ยวเรามาลองกันดูว่า มันทำได้ไหมทำแค่ไหนนะครับผมอยู่กับ instructor คือคุณหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะครับเดี๋ยวคุณหนึ่งจะมาแนะนำว่าเดี๋ยวเราจะลองศูนย์ถึงร้อยเราจะลองในเรื่องของ
ครับ
lane change ด้วยลองในเรื่องของ slalom ด้วยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อ่าคุณหนึ่งก็จะบอกก็จะให้ข้อมูลเราว่าเฮ้ยมันอะไรแค่ไหนยังไงเดี๋ยวเราไปลองในเรื่องศูนย์ถึงร้อยกันก่อนว่า มันจริงไหมและมันหลังติดเบาะไหมระหว่างเครื่องยนต์กับ
ครับ มอเตอร์ไฟฟ้า
ตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะ
ใช่ครับ
อ่ะครับอ๋อลืมบอกนิดนึง เอ็มจี
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับ ความหน่วงของพวงมาลัยนะครับอ่ามานี่ครับตั้งค่าใช่ไหมนี่อ่าผมมือไปโดนเร็วไปหน่อย
อ่า ตั้งค่า นี่ครับอ่า
นิ้วไปโดนนะฮะนี่เขาเลือกได้สามระดับนะฮะมั่นคงมาตรฐานนะฮะ
เบา
เบา
อ่า
ก็ถ้าเป็นพวกรถทั่วๆไปเขาก็จะเป็น sport mode เป็นเหมือนกับใช้ในเมืองเพื่อให้พวงมาลัยเบาอ่า
อ่าใช่ครับถูกต้อง ถูกต้องครับ
อ่าอันนี้เราก็ถ้าคนทั่วๆไปอาจจะที่มาตรฐานแต่ตอนนี้เราจะเน้น
ใช่ครับ
performance หน่อย
อ่า
เราก็มาที่มั่นคง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองกันอ่ะตอนนี้เราจะลองศูนย์ถึงร้อยผมมาที่เกียร์ D เนาะ
ใช่ครับ มาที่เกียร์ D โหมดสปอร์ตเรียบร้อยครับอ่า
โหมดสปอร์ตนะตอนนี้อ่าเลือกโหมดสปอร์ตนี่เลือกไงคุณหนึ่ง
เป็นตัว S นะอ่า ตรงนี้ครับ
อ่าตรงนี้เขามีโหมด
อ่ามีกดสามโหมด กด
อ่าอ่าผมกดให้ดูก่อนมี comfort
Comfort Eco
อ่า Eco
อ่าแล้วก็สปอร์ต
แล้วก็สปอร์ตอ่าตอนนี้เราต้องการ
ใช่ครับถูกต้อง
performance เราก็เอาสปอร์ตเข้ามา
ใช่ แน่นอนครับพี่
อ่า นะครับอ่ะ
ต้องอย่างนั้นพร้อมแล้วไปเลยครับ
เอาแล้วนะครับผมกดแล้วฮะ
พร้อมคนเลยครับอ่า
อืม
อ่านั่นแหละครับพี่เข้าที่ป้าย stop
เป็นไงฮะผลงาน
ศูนย์ถึงร้อยเดี๋ยวให้น้องให้น้องจะได้ถ่ายด้วยอ่า
อ่า อ่า ผมขออนุญาตจอดตรงนี้ก่อนอ่า
เนี่ยจอดก่อนนะโอเค
มาดูผลงาน
สรุปผลงานครับเลื่อนลงมาศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่
ครับ
แปดจุดเจ็ดหนึ่ง วินาทีครับ
แปดจุดเจ็ดหนึ่ง วินาที ถ้าถ้าสำหรับทั่วๆไปในกลุ่มวันนี้เขาเท่าไหร่กันบ้างส่วนใหญ่
อ่า ก็เนี่ยครับประมาณนี้เลยแปดจุดสี่
ประมาณ ครับ
แปดจุดห้า แปดจุดหก
อืมก็อยู่ไล่ๆกันนะฮะ
แปดจุดเจ็ดประมาณนี้ครับ อ่าพอดีผมตัวใหญ่ตัวหนักก็เลยอาจจะเป็นตัวถ่วงของพี่บ้าง
อ่ามันมันก็จะมีปัจจัยเรื่องของน้ำหนักตัว
อ่า
การกดคันเร่งนิดๆหน่อยๆอ่า
ถูกต้องครับนิดๆหน่อยๆคือมันจะดิฟ
แต่เอเวอเรสเราก็อยู่ประมาณแปดกลางๆ
ครับ ใช่ครับถูกต้อง
อ่า
ลงไปเลยครับ
นะครับ อ่า
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทดลองเรื่องเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับแล้วก็การตอบสนองพวงมาลัย
ครับผม อื
พี่ตู่ก็จะลองดูว่าอันนี้คือมั่นคง
ม อืมอืม
อ่าพวงมาลัยแบบมั่นคง
อืม
อ่ายกคันเร่งลองดูในส่วนของ เคอร์ด้วยว่าการหน่วงของ เคอร์เนี่ยมันจะรู้สึกทำให้พี่รู้สึกว่าพี่เป็นหัวไหม
อืมเอ๊ะตอนนี้เราเปิดเคอร์ระดับไหน
ไม่เพราะว่าอันนี้ จูนใหม่เปิดเคอร์ระดับสามครับ
ระดับสามระดับสามนี่ก็คือสูงสุดสิใช่ไหม
หน่วงสุด
หน่วงสุดอ่า
แต่พอพี่ยกคันเร่งปั๊บ
ครับ
เนี่ยมันไม่หน่วงมาก
อ่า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 
แต่มันชาร์จเข้มข้นกลับเข้าไป
อ่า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 ดูนี่นี่นี่ดูดูตรงนี้
อ่าแต่เขาปรับจูนให้มันไม่หน่วงมาก
อ่า นะ
นะฮะ
เห็นไหมฮะ กล้อง อ่า นะฮะ
อ่าอ่าเข้าประตูนี้ครับ
อ่าอันนี้คือชาร์จระดับสามก็คือชาร์จ
ใช่
เข้าเยอะขึ้น แต่ว่าไม่หน่วงเหมือนอดีตที่ผ่านมา
ชาร์จเข้าเข้มข้น ใช่ครับถูกต้องครับผม
อดีตที่ผ่านมาถ้าเป็นระดับสามนี่จะรู้สึกแบบ
โอ้หัวไปเลยหัวโยกหัวคอน
อ่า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 อันนี้ก็ถือว่าปรับขึ้นมานะฮะอ่ะผมลองในเรื่องของความเร็วเพิ่มขึ้นนิดนึง
แล้วก็จะรู้สึกแบบ ใช่ครับ อ่าได้ครับอ่าเส้นขาวอ่าระวังนะลูกอ่าไปนี่อ่าถูกต้องครับตรงไปเลยแล้วก็มีโค้งซ้ายแล้วก็เข้าประตูแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่ในส่วนของสลาล่อมก่อนอ่า
อ่า อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะฮะในเรื่องของกระล่ม
จับแน่นๆนะครับอ่า
อ่า
หลังป้ายหกสิบครับเข้าขวาก่อนครับ
หลังป้ายหกสิบเข้าขวาก่อนนะฮะอ่า
อ่าขวา ขวาซ้ายขวาซ้ายอ่าแล้วก็ lane change ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเราก็เชนนะเขาบอกไม่เบรกแต่ผมไม่เบรก
ซ้าย อ่า
เออ
เออมันต้องอย่างนั้นสิครับพี่
ก็ก็ลองดูฮะลองดูว่าเราก็ไม่ได้เข้าแรงมาก
ไม่งั้นจะเราก็ไม่รู้อ่า
นะครับว่าว่ามันเป็นอะไรแบบไหนกันบ้างนะฮะว่าเท่าที่ลองคร่าวๆก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอัตราเร่งถือว่าทำได้ดีนะรถในขนาด
อ่า
B segment ราคาขนาดนี้แล้วก็ทำได้เท่านี้
ครับ
นะฮะในเรื่องของช่วงล่างผมว่าก็ยังเป็นจุดเด่นของรถยนต์ค่าย เอ็ม จี อยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็คือใครเคยขับ แซด เอส แล้วเขาก็บอกว่ารถคันนี้มันอยู่บนพื้นฐานของ แซด เอส เนี่ย
ครับ
ผมจะบอกว่า feeling มันต่างกัน
ครับ
อ่า อารมณ์มันต่างกันนะครับ
อ่า
คันนี้มันก็จะให้ความสนุกมากกว่า ตามตามคอนเซ็ปต์เขา
ใช่ครับถูกต้องใช่ครับผม
ที่ต้องการเป็นสปอร์ต เอส ยู วี
Sporty เอส ยู วีอ่า
อ่า แล้วด้วยด้วยสนนราคาขนาดนี้ผมว่ามันเฮ้ย มันน่าสนใจ
มันเอื้อมถึงได้ง่ายอ่า
เออมันจับต้องได้ง่ายกับ กับค่าใช้จ่ายเนี่ย แล้วรวมถึงอื่นๆ เดี๋ยวผมลงไปสรุปให้ฟังอีกทีกันครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับก็มีโอกาสลองในสนามที่เราดูกันไปแล้วเนาะแล้วก็ไปลองบนถนนจาก ปทุมธานีสปีดเวย์ไปอยุธยาก็สั้นๆนะฮะลองบนถนนก็ต้องบอกว่าเจ้า MG VS ตัวเนี้ยน่าจะตอบโจทย์คนใช้รถ ในกลุ่ม บี เอส ยู วี ราคาประมาณ แปดแสนถึงล้านนึงเนี่ยได้ได้ดี ค่อนข้างจะครบเครื่องนะฮะคือจะบอกว่าคนที่อยากได้ความสปอร์ตมันก็อาจจะไม่ตึงตังจนเกินไปหรือว่าคนที่อยากได้ความ comfort มันก็มาตรงเนี้ยมันผมว่ามันได้กลุ่มลูกค้าที่ค่อนข้างกว้างสิ่งที่สำคัญคือสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็จอที่เราเห็น สิบสองจุดสาม นิ้วสองจอเนี่ยมันอลังการนะครับสำหรับการใช้งานในรถกลุ่ม บี เอส ยู วี แล้วต้องบอกว่าเขาค่อนข้างครบราคาเริ่มต้นที่ แปดแสน กลางๆจนไปถึง เก้าแสน กว่าบาทเนี่ย จะบอกว่าเลนส์เนี่ยมันมีรถให้เลือก ตอนเนี้ยประมาณโอ้โหน่าจะสิบโมเดลได้มั้งค่อนข้างจะเยอะแต่ตัวเนี้ยถามว่าเขาเด่นที่ไหนผมก็ตอบว่าเขาเด่นที่ความคุ้มค่าคือมันครบอาจจะไม่ใช่รถที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่รถที่ประหยัดที่สุดหรือว่ารถที่มีห้องโดยสารที่ขนาดใหญ่ที่สุดแต่ความพอดีเขามีเขามีเทคโนโลยีเขามีความล้ำสมัยอย่างที่คุณเห็นหน้าตาเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างตัวท็อปจะมีเบาะไฟฟ้าด้านคนขับจะมี panoramic sunroof ที่คนต้องการแต่ถ้าคนบอกว่าเฮ้ยแต่พอเหมาะแปดแสนกว่าบาทตัวเริ่มต้นมันก็มีจอมาให้แล้วนะตัวเริ่มต้นน่ะซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมว่าคุณผู้ชมต้องไปลองอย่างที่ผมย้ำตลอดว่าใครอยากซื้อ บี เอส ยู วี หรืออยากซื้อรถคันละประมาณ แปดแสน กลางๆถึงหนึ่งล้านเนี่ยอยากให้ไปลองคันนี้มันมันตอบอะไรได้เยอะพอสมควรนะฮะในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองอย่างที่ผมบอกว่าตัวเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่จุดเด่นแต่มันไม่ได้เป็นอะไรที่เลวร้ายเขาเคลมไว้ที่ยี่สิบสี่กว่าๆอย่างผมขับวันนี้มันอยู่ที่สิบกว่าสิบประมาณสิบกลางๆนะฮะเพราะว่าเราจอดบ้างเราอะไรบ้างขับในสนามบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้มันยังวัดค่าหรือว่าสรุปกันไม่ได้ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองมีโอกาสจะเอามาขับอีกแล้วก็มาสรุปชัดๆในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเพราะฉะนั้นณวันนี้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจซื้อรถในกลุ่ม บี เอส ยู วี ลองเปิดใจลองกับเขากับ MG VS ขอบคุณครับ